เกมไทยลีกล่าสุดที่แพ้เมืองทองยูไนเต็ด0-1นะครับ บีจี พักผู้เล่นตัวหลักอย่างธีรศิลป์แดงดากับสารัชอยู่เย็นเพื่อให้สภาพร่างกายฟิตพร้อมที่สุดนะครับสำหรับการลงเล่นฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่จะพบกับโปลิศเทโรในช่วงเย็นวันนี้เวลา 6 โมงเย็นครับ ด้วยผลงานที่ย่ำแย่ในลีกของ บีจี ครับทำให้แฟนบอลผิดหวังกับการบริหารทีมและก็นักเตะที่เล่นผิดฟอร์มทำให้ทีมมุ่งมั่นในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วย 2 รายการโดยเฉพาะกับถ้วยเอฟเอคัพครับที่มีโควต้า AFC แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเดิมพันนั่นจึงทำให้ทีมมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์เพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลครับ โดยสภาพทีมวันนี้ครับแกนหลักที่ได้พักเกมล่าสุดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งธีรศิลป์แดงดากับสารัชอยู่เย็นนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นพร้อมลงสนามเช่นกันซึ่งเชื่อว่าแมตต์สมิธครับเฮดโค้ชของทีมจะกระตุ้นทีมให้กลับมาทำผลงานให้ดีอีกครั้งเพราะถ้าหากร่วงตกรอบนะครับความเชื่อมั่นของบอร์ดบริหารที่มีต่อสมิธอาจไม่เหมือนเดิมก็เป็นได้ครับ ส่วนโปลิศเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับอยู่อันดับที่ 9 ในไทยลีกไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วทำให้สามารถโฟกัสกับเกมฟุตบอลถ้วยได้อย่างเต็มที่โดยทีมก็หวังสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการล้ม บีจี เช่นกันครับ แม้ว่าเทโรของโค้ชอ้นจะไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์แต่ทีมชุดนี้สู้กันด้วยระบบแท็กติกและก็ทีมเวิร์คครับโดยเฉพาะการที่ดาวรุ่งหลายคนได้โอกาสลงสนามและก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองครับ สำหรับโปรแกรมคู่อื่นๆครับ 17:30 น.ทูแบงคอกยูไนเต็ดครับพบกับนครราชสีมามาสด้านะครับ 18:30 น.การท่าเรือยูไนเต็ดพบกับเชียงรายยูไนเต็ด 19 น.บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับแพร่ยูไนเต็ดหนึ่งเดียวจากไทยลีก 2 ครับโดยแชมป์รายการนี้จะได้โควต้าไปเล่นถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลหน้าทันทีครับ